Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนมีนาคมนะคะ ในเรื่องของความรักของชาวราศีเมษนั้น จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตพร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปให้กับชาวราศีเมษด้วยนะคะ ในส่วนแรกนี้อาจารย์ขอเปิดไพ่ในอดีตเนาะของชาวราศีเมษก่อนนะคะ ว่าเป็นมาอย่างไรบ้างเนาะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Tower เจ็ดไม้ The Hangman The Hierophant แล้วก็ Eight of Wands นั่นเองนะคะ มาดูที่ไพ่ใบแรกกันเลยก็คือไพ่ The Tower นั่นเอง ไพ่ใบนี้นะคะเอ่อเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยที่จะดีเท่าไหร่ เป็นไพ่ที่แตกหัก นะคะ ถ้าเกิดว่ามีหลายคู่นะคะ ในช่วงอดีตที่ผ่านมาชาวราศีเมษมีการหย่าร้างนะคะ แตกหักหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ หมดความอดทนในความรักครั้งนี้จึงทำให้ความรักนั้นมันพังทลายลงนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าจะหมดความอดทนนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่านอกใจมาหลายครั้งให้โอกาสหลายครั้งหรือทำให้เสียความรู้สึกหลายครั้ง มันเป็นความรู้สึกที่สะสมมานาน และก็วันหนึ่งมันเกิดระเบิดออกมานะคะ ความอดทนของคนนั้นมีขีดจำกัดนะคะ ก็จะเป็นเหมือนกรณีของไพ่ The Tower นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะก็คือไพ่เจ็ดไม้ ไพ่เจ็ดไม้นะในช่วงอดีตอาจารย์ก็รู้สึกว่ามีบางคู่นะคะที่พยายามที่จะอดทนนะคะที่จะ รักษาสถานะของครอบครัวของตัวเองเอาไว้อยู่ อันนี้สำหรับคนที่แต่งงานมีครอบครัวมีลูกด้วยกันแล้วนะคะ บางคนก็ทำงานเหนื่อยทำงานหนักก็ต้องมีความขยันมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อจะได้เอาเงินนั้นมาใช้จ่ายจุนเจือในครอบครัวของตัวเองนั่นเองนะคะ แล้วมีพ่อแม่บางคนที่ทนอยู่ด้วยกันก็เพราะว่ามีภาระหนี้สินมีความรับผิดชอบร่วมกันก็คือมีลูกด้วยกัน จึงจำเป็นจะต้องอยู่ด้วยกันอยู่ก็มีหลายคู่เช่นเดียวกันนะคะและอีกกรณีหนึ่งนะคะสำหรับบางคู่ที่แบบว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้รู้สึกว่าจะระแวงระวัง นะคะ รู้สึกไม่ปลอดภัยในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แถมคิดมากด้วยนะ นะคะ ในช่วงนี้คิดมากย้ำคิดย้ำทำ อะไรประมาณนั้นด้วยนะคะ ในช่วงอดีตเนาะ ต่อมานะคะคือไพ่ The Hangman ไพ่ The Hangman นะคะอาจารย์รู้สึกว่าในอดีตนั้นชาวราศีเมษหลายคู่เลยนะคะอาจจะ เอ่อเคยคบหาหรือกำลังคบหากับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่ผ่านการแต่งงานผ่านการมั่นมาแล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ความรักนั้นเหมือนว่ามีตำหนินะคะหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่อนข้างที่จะมีตำหนิหรือผ่านการแต่งงานมาแล้วนั่นเองนะคะและอีกกรณีหนึ่งสำหรับ บางคู่อันนี้ย้ำนะบางคู่ชาวราศีเมษนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเป็นคนที่เสียสละ ทำไมอาจารย์ถึงเรียกว่าเสียสละก็เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะทำให้เสียใจอีกฝ่ายหนึ่งจะนอกใจสักกี่ครั้งก็คอยให้อภัยแล้วก็ให้โอกาส เขาเสมอเสมอเพื่อที่จะรักษาสถานะเราสองคนเอาไว้อยู่นะคะ มีจริงๆนะความรักแบบนี้นะคะเป็นความรักเสียสละแล้วก็ยอมทุกอย่าง อะไรประมาณนี้เพื่อที่จะมีคนคนนี้อยู่ในชีวิตอะไรประมาณนั้นนะคะ ถ้าจะถามว่าไพ่ใบนี้ชื่อใช่ไพ่รักแท้ไหมอาจารย์ไม่ใช่เนาะ อืมความรักไม่จำเป็นต้องใช้ความอดทนเลยนะคะ ถ้าเอ่อคือความเข้าใจมากกว่านะความรักนะคะ ต่อมาก็คือไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่สังฆราชนั่นเองนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมานั่นหมายความว่าคนที่ทำอาชีพนะคะเกี่ยวกับเป็นครู นะคะเกี่ยวกับเอ่อเป็นด็อกเตอร์ก็ได้นะ หมอก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคนที่ค่อนข้างที่จะมีความรู้ความสามารถพอสมควรแล้วก็เป็นคนที่มีเหตุมีผลในการใช้ชีวิตดำรงชีวิตอยู่นั่นเองนะ อาจารย์ก็รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นแบบนี้และก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะธรรมะธรรมโมจิตใจไปทาง บุญกุศลอะไรประมาณนี้นะคะ เวลามีความรักก็จะใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์นั่นเองนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายในอดีตของชาวราศีเมษนะคะได้ไพ่ Eight of Wands สำหรับไพ่ Eight of Wands เองแล้วไพ่ใบนี้เป็นการที่ไพ่ไม้มันเกี่ยวกับการงานนะคะแต่อาจารย์อ่านในเรื่องของความรักนั่นหมายความว่าบางคนนะคะได้ไปเริ่มต้นทำงานใหม่หรือไปทำงานที่ใหม่และอาจจะบังเอิญไปเจอความรักหรือคนรัก ในที่ทำงานใหม่ ก็เป็นไปได้นะคะนี่ก็ยังไงมันก็เป็นไพ่ในอดีตไปแล้วบางคนก็เจอแล้วเรียบร้อยเนาะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในอดีตนะคะของชาวราศีเมษนะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟ นะคะที่เห็นได้ชัดๆแล้วก็มีราศีพฤษภเข้ามาด้วยเนาะ ต่อมาอาจารย์ขอดูในส่วนของปัจจุบันให้กับชาวราศีเมษว่า ปัจจุบันนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกในปัจจุบันนะคะ อัศวินถือดาบ ห้าไม้ สี่เหรียญ The Sun และก็สองดาบนั่นเองนะคะมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกเลยของไพ่ปัจจุบันนะคะได้ไพ่อัศวินถือดาบ เอ่ออาจารย์คิดว่ามีบางคู่นะคะที่เอ่อคบหาดูใจกันมาเป็นระยะเวลายาวนานนะคะอาจจะ ต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคเล็กน้อยหรือว่าใหญ่หรือว่าอะไรก็ตามนะร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมานะคะคือคุณสองคนผ่านมาได้จนถึงทุกวันนี้ก็เพราะว่าการที่คุณไม่หยุดที่จะ ไม่ปล่อยมือกันพูดอย่างนั้นเถอะนะคะคือบางคู่นะถ้าเจออุปสรรคอะไรที่มันร้ายแรงหรือว่ามันหนักหนาหรือว่าทุกข์ใจหรือว่า มันมีอุปสรรคเยอะอะบางคู่นี่ปล่อยมือกันนะแต่มีชาวราศีเมษกับคู่ของคุณนะคะที่คบกันมาระยะเวลานานนะเอาเป็นว่าถ้าคบกันมาสามปีขึ้นไปแล้วกันนะจะรู้สึกว่าคุณสองคนมีความผูกพันกันแล้วก็ ร่วมทุกข์ร่วมสุขนะคะด้วยกันมาหลากหลายอารมณ์หลากหลายปัญหานะคะจึงทำให้แบบ ไม่หวาดหวั่นนะคะก็คือเป็นความรักที่ต้องต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคหน่อยนะคะ แต่ในอีกกรณีหนึ่งนะคะย้ำนะคะมีบางคนชาวราศีเมษนะคะที่อาจจะ ห่างหายจากคนที่ตัวเองคุยหรือห่างหายจากคนที่ตัวเองคบ อยู่ดีๆเขาก็หายไปเลยค่ะอาจารย์เขาไม่ตอบแชทเขาดองแชทหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าเขานั้นจะติดต่อกลับมาหาชาวราศีเมษอย่างกระทันหันโดยที่ไม่ทันตั้งตัวนะสำหรับไพ่ใบนี้นั่นเองนะรู้สึกว่าเขานั้นมีเรื่องที่จะมาคุยกับชาวราศีเมษนะคะ อยู่ดีๆเขาก็คิดถึงชาวราศีเมษขึ้นมาอย่างนั้นนะคะแล้วก็ทำให้เขานั้น โทรหาหรือว่าไลน์หาหรือว่า message หานะคะ direct message มาหาชาวราศีเมษอย่างไม่ทันตั้งตัวก็ได้บางทีชาวราศีเมษอาจจะลืมๆไปแล้วคนคนนี้อยู่ในชีวิตของคุณอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ จากแต่ก่อนก็หายไปเลยค่ะอาจารย์เขากลับมา เออแบบตกใจอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะก็คือไพ่ห้าไม้ไพ่ห้าไม้นะคะมีความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันกับเพื่อนร่วมงาน นะคะแต่อาจารย์อ่านในเรื่องของความรักนั่นหมายความว่าคุณนั้นจะ เขาเรียกว่าอะไรทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานก็จริงแต่เวลากลับบ้านนะคะเวลาอยู่กับแฟนมาหงุดหงิดใส่แฟนอีกนะคะ นี่มันก็ไม่ถูกนะคะยังไงก็แยกแยะระหว่างเรื่องงานกับเรื่องความรัก นะคะเวลากลับบ้าน นะคะ ไม่ต้องไปคิดเรื่องที่ทำงานอันนี้ก็จะทำให้ชาวราศีเมษนั้นไม่ต้องไปหงุดหงิดใส่คนรอบข้างนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าชาวราศีเมษเนี่ยค่อนข้างที่จะหงุดหงิดในเรื่องของการทำงานเพราะว่าความคิด การทะเลาะเบาะแว้งไม่ลงรอยกันกับเพื่อนร่วมงาน นะคะยังไงก็ เรื่องงานก็ส่วนเรื่องงานเรื่องความรักก็ส่วนเรื่องความรักอย่ามาปะปนกันเนาะ โอเคไพ่ใบต่อมาก็คือไพ่สี่เหรียญนะคะไพ่สี่เหรียญนี้ก็เป็นไพ่ที่ดีนะ สำหรับบางมุมมองสำหรับคนที่ชอบเก็บเงินชอบเก็บหอมรอมริบอะไรประมาณนี้ไพ่ใบนี้ก็ถือว่าดีแต่ในเรื่องความรักอาจารย์คิดว่ามันค่อนข้างที่จะเห็นแก่ตัวนิดนึงนะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเป็นคนที่ชอบกักความสัมพันธ์ กักความสัมพันธ์หมายความว่าอะไรอาจารย์หมายความว่าทั้งๆที่ มีเราอยู่ ก็แอบไปคุยกับคนนั้นคนนี้คนนั้นคนนี้เอาไว้เผื่อเลือกนะคะเผื่อกักเอาไว้ว่าเผื่อเราไม่ว่างจะได้ไปคุยกับคนนั้นเผื่อเสียใจจากเราจะได้ไปคบกับคนนั้นคนนี้อะไรประมาณนี้เขาเรียกว่าเป็นการกักความสัมพันธ์ตัวเองทำได้คนอื่นทำไม่ได้มันค่อนข้างที่จะเห็นแก่ตัวนิดนึงนะสำหรับกรณีนี้นะคะ และมันมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆในคนสมัยนี้นะคะอ่า คนอะไรคนอื่นทำได้ คนอื่นทำไม่ได้แต่ว่าตัวเองทำได้อาจารย์ก็เริ่มงงอาจารย์พูด ต่อมานะคะก็คือไพ่ The Sun สำหรับไพ่ The Sun เองแล้วนะคะเป็นไพ่ที่ดีใครๆก็อยากได้นะคะถ้าเป็นในเรื่องความรักในเรื่องธุรกิจใครก็อยากได้ไพ่ The Sun ทั้งนั้นมันเป็นไพ่แห่งความสำเร็จสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จสัญลักษณ์แห่งการมีชื่อเสียงนั่นเองนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงปัจจุบันนี้เป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือผู้คนรู้จักมากหน้าหลายตาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีบารมีทีเดียวแต่เวลาอยู่กับแฟนนั้นจะมีความอ้อนแฟนนะคะอ้อนเก่งนะคะนะทำตัวเป็นเด็กนะอันนี้ก็คือต่อหน้าแฟนนะ อืมนะคะ และก็ในช่วงปัจจุบันนี้อาจารย์ก็รู้สึกว่าชาวราศีเมษค่อนข้างที่จะเชื่อเรื่องดวงเรื่องการดูดวงชอบดูดวงเป็นพิเศษนะคะในช่วงปัจจุบันนี้ด้วยเพราะว่าไพ่ The Sun มันเป็นไพ่สัญลักษณ์ของไพ่ของหมอดูด้วยเช่นเดียวกันหรือชาวราศีเมษอาจจะมีเซนส์ ที่แรงกล้ามากๆก็ได้โดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีเมษนะ ถ้าเกิดว่าเซนส์ของคุณบอกว่าเออละแค่ละคายว่าแฟนน่าจะนอกใจน่าจะมีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย โหเซนส์ของคุณนั้นถูกไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะในช่วงปัจจุบันโอเคใบต่อมานะคะก็คือไพ่สองดาบนั่นเอง สำหรับไพ่สองดาบนะคะเป็นความรักที่แบบเราสองสามคนมันที่จริงความรักมันน่าจะมีแค่สองคนใช่ไหมนะคะแต่อันนี้มันเรียกว่าน่าจะมีโลกสองใบได้เลยนะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มีโลกสองใบ บางทีคุณอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้นะคะว่าแฟนของคุณหรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะที่มีโลกสองใบนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าบอกว่าให้เลือกเลือกใครสักคนหนึ่งสิ เธอจะเลือกฉันหรือว่าเลือกเขาเขาไม่เลือกใครนะ เขาจะเก็บเธอไว้ทั้งสองคนแล้วจะมีโลกสองใบแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วเขาจะบอกว่าถ้าคุณรับได้ไหมถ้ารับได้ก็รับไปเราก็จะอยู่กันแบบสองสามคนนี่แหละนะคะ นะ มันเป็นความรักที่ค่อนข้างซับซ้อนโลกสองใบนั่นแหละนะคะ โอเคในปัจจุบันส่วนมากชาวราศีเมษก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุลมธาตุไฟธาตุดินนะคะ ต่อมา อาจารย์จะขอดูในส่วนของเดือนมีนาคมนะคะให้กับชาวราศีเมษหรือว่าในอนาคตอันใกล้นี้แหละนะคะ ว่า คุณจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างเนาะในเรื่องความรักนะคะ ไพ่ใบแรกเลย The Sun ขึ้นอีกแล้วเนาะ The Devil Knight of Pentacles Knight of Cups นะคะ และก็ไพ่หกไม้นั่นเองมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะถือว่าเป็นช่วงที่ดีสำหรับชาวราศีเมษนะคะจะทำอะไรหรือคุณมักจะมีผลงานออกมาในช่วงเดือนมีนาคมนี้ทำให้ผู้คนรู้จักคุณมากยิ่งขึ้นนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำงานออนไลน์หรือใครอยากจะทำงานเกี่ยวกับ งานออนไลน์อะไรประมาณนี้คุณมีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จมีสิทธิ์ที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองหรือว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดีๆลงใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยก็มีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันในเรื่องของความรักอาจารย์ก็รู้สึกว่าอาจจะ ชาวราศีเมษอาจจะคบหาดูใจกับคนที่มีชื่อเสียงหรือคนที่ผู้คนรู้จักมากหน้าหลายตาหรืออาจจะเป็นชาวราศีเมษเองก็ได้ที่เป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้นะคะแต่ข้อดีนิดนึงนะคะเวลาอยู่กับแฟนจะเป็นคนชอบอ้อนขี้อ้อนจ๊ะจ๋าอะไรอย่างนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนโรแมนติกแล้วก็เป็นคนที่เรียกว่ามีมุมเด็กๆอยู่ในตัวเองนะคะอืมต่อมาก็คือไพ่ The Devil เป็นไพ่ประจำราศีมังกรมีชาวราศีเมษที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีมังกรหรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ คือไพ่ The Devil นะคะ มองอีกในด้านดีก็คือสำหรับคนที่ทำงานกลางคืนนะคะ คนที่มีผับมีร้านผับร้านบาร์หรือว่าอาชีพอะไรก็ตามที่เอ่อเป็นอาชีพที่ทำงานกลางคืนนะคะ ก็จะประมาณว่าในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ ก็เริ่มที่จะมีการฟื้นตัวขึ้นมานิดนึง อาจจะต้องปิด เอ่อแบบว่าเขาอาจจะต้องปิดเร็วกว่าเดิมหน่อยนะคะ จากแต่ก่อนอาจจะปิดแบบ ดึกหน่อยอะไรประมาณนี้ แต่คุณก็ต้องปรับตัวนะคะสำหรับใครที่ทำงานกลางคืนนั่นเองนะคะ แล้วในช่วงเดือนมีนาคมนี้อาจารย์จะเตือนชาวราศีเมษนิดนึงนะคะ การที่คุณคบหาดูใจกับใคร หรือกำลังจะคบหาดูใจกับใครก็ตามในช่วงนี้ ขอให้ดูดีๆนะ คนคนนี้บุคลิกของเขาค่อนข้างดีนะคะ แล้วค่อนข้างที่จะเป็นคนชอบเที่ยวนะคะ ชอบดื่มนะคะ มัวเมาในอบายมุขนะคะ แล้วก็บางทีเขาอาจจะลุ่มหลงนะคะ ในรูปรสกลิ่นเสียงได้ง่ายๆ หรืออาจจะเป็นชาวราศีเมษก็ได้ อาจจะเป็นลุ่มหลงกับบุคคลคนคนนี้ที่จะเดินเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงเดือนมีนาคม ก็ถือว่าเป็นไพ่เตือนก็แล้วกันนะคะ แต่ถ้าคุณหลงเสน่ห์ของเขาไปแล้วนะคะ แบบว่า เขาทำอะไรก็ดีงามไปหมดอะไรประมาณนี้นะ อันนี้เขาเรียกว่าความหลงนะคะ ไม่ใช่ความรักนะ ยังไงก็เตือนสติตัวเองด้วยก็แล้วกัน แต่ว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ากรรมที่คุณสองคนเคยทำร่วมกันมา แล้วทำให้คุณสองคนนั้นได้มาเจอกันในช่วงระยะเวลาหนึ่ง พอหมดกรรมซึ่งกันแล้วคุณสองคนก็จะแยกจากกันได้ นะคะ นะคะ เวลาเลิกจากกันแล้ว โอ้ย ฉันรักเขาลงไปได้ยังไงเนี่ย อะไรอย่างนี้นะคะ เพิ่งจะมาเห็นข้อเสียหลังจากที่เลิกกันไปแล้วก็มีหลายคู่เช่นเดียวกันนะคะ โอเค ไพ่ใบต่อมาก็คือ Knight of Pentacles สำหรับไพ่ Knight of Pentacles นั้นก็คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมีนาคมนี้เป็นคนที่รักจริงแล้วก็ทุ่มจริงนะคะ เขาเรียกว่าเป็นคนกล้าได้กล้าเสียในเรื่องความรัก ไม่กลัวเสียใจ ไม่กลัวผิดหวังเลย นะคะ จะมีความรักสักกี่ครั้งฉันไม่กลัวเสียใจ นะคะ แล้วเป็นอาการแบบเจ็บแล้วไม่ค่อยจำด้วยนะ สำหรับไพ่ใบนี้นั่นเองนะคะ อืม ต่อมาก็คือ Knight of Cups นะคะ สำหรับไพ่ Knight of Cups บางคนนะกำลังจะรอว่าความรักกำลังจะเข้ามาเนี่ยเมื่อไหร่จะมีคนเข้ามาจีบหนู หรือว่าคนที่จะมาแสดงความรัก หรือมาสารภาพความรักกับหนูสักทีค่ะอาจารย์อะไรประมาณนี้มีคนถามมาเยอะนะ อาจารย์จะตอบได้ว่าไพ่ใบนี้ได้มาบอกว่าจะมีคนรู้สึกดีๆกับชาวราศีเมษในช่วงเดือนมีนาคมนี้ บางทีเขาอาจจะยังไม่เปิดเผยตัวตนของเขาออกมาก็ได้ เขาอาจจะดูท่าทีของคุณอยู่ว่าคุณนั้นมีแฟนหรือยังนะคะ นะ แต่เขารู้สึกดีกับชาวราศีเมษจริงๆนะคะนั่นนี่แหละกำลังความรักกำลังจะเข้ามาแล้วนะคะบุคลิกของเขาเป็นคนบุคลิกดีแต่งตัวดีนะบางทีเขาอาจเป็นคนในเครื่องแบบหรืออาจเป็นคนที่รับราชการหรือเป็นทหารตำรวจก็ได้เช่นเดียวกันนะเป็นคนค่อนข้างที่จะแต่งตัวดีบุคลิกดีทีเดียวอาจจะมาจากถิ่นไกลนะจากต่างจังหวัดหรืออาจจะต่างประเทศเลยก็ได้นะ บางคนนี่ดีใจแล้วนะสำหรับคนที่ชอบชาวต่างชาตินะคะ โอเคไพ่ใบต่อมาก็คือไพ่หกไม้นั่นเองนะสำหรับไพ่หกไม้ในช่วงเดือนมีนาคมนี้อาจารย์ก็รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะแล้วก็ทำให้แฟนหรือคนรักของคุณภูมิใจในตัวคุณมากๆนะคะไปไหนก็จะอวดว่าแฟนฉันน่ะเรียนจบแล้วแฟนฉันนั้นได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เลื่อนเงินเดือนใหม่แล้วอะไรประมาณนี้ค่อนข้างที่จะเฮอ นะคะเฮอว่าแฟนตัวเองนั้นดีอย่างนั้นอย่างนี้เป็นคนยอแฟนหน่อยนิ่งหน่อยนะนะคะในช่วง เอ่อเดือนมีนาคมนั่นเองเนาะ โอเค อันนี้ก็คือไพ่ในเดือนมีนาคมนะคะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีมังกรธาตุดินธาตุน้ำแล้วก็ธาตุไฟ อาจารย์จะขอสรุปเลยนะคะให้กับชาวราศีเมษ สามใบนะ Hierophant สามดาบและก็ไพ่ห้าดาบนั่นเองนะคะสำหรับไพ่ The Hierophant เป็นไพ่ประจำราศีพฤษภมีชาวราศีเมษที่กำลังคบหาดูใจกับชาวราศีพฤษภหรือกำลังคบหรือเคยคบมาก่อนก็ได้เนาะ ในกรณีนี้อาจารย์เห็นได้ชัดนะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะเป็นคนที่จิตใจดีจิตใจกุศลใฝ่ไปในทางธรรมะหรือใฝ่ดีว่างั้นเหอะแล้วก็ใจบุญสุนทานธรรมะธรรมโม และบางคนนะอาจจะมีหน้าที่การงานเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ทหารตำรวจหรืออาจจะเป็นหมอครูอาจารย์ก็ได้หรือเป็นระดับด็อกเตอร์ก็ได้เลยนะสำหรับไพ่ใบนี้นะ และอีกนัยยะหนึ่งก็คือชาวราศีเมษ ไปไหนหรือสถานที่แบบว่าศักดิ์สิทธิ์ก็จะชอบขอพร ชอบไปบนอะไรไว้นะคะอาจารย์จึงรู้สึกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองชาวราศีเมษอยู่ในช่วงเดือนมีนาคมนี้นั่นเองหรืออาจจะเป็นไพ่มาเตือนว่าชาวราศีเมษบางคนไปบนอะไรไว้อย่าลืมไปแก้ด้วยก็แล้วกันนะคะ โอเคไพ่ใบต่อมาก็คือไพ่สามดาบ สำหรับไพ่สามดาบเองนั้นเป็นความรักที่เล่าร้อนและเป็นความรักที่มีความใจร้อนอยู่ในนั้นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจร้อน นะคะ ออรอไม่ได้หรือว่า เขาเรียกว่าอะไร ด่วนในการตัดสินใจคบหาดูใจกัน แล้วอาจจะมีเกณฑ์ว่าจะ เอ่อมีโอกาสเป็นไปได้ว่าจะมีรักสามเศร้าเกิดขึ้นเราไปเป็นมือที่สามของใครหรือใครมาเป็นมือที่สามความรักของเราอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่ใบนี้นะยังไงจะคบหาดูใจกับใครก็ควรดูดีๆสกรีนดีๆก็แล้วกันนะคะในช่วงนี้นะไพ่มาเตือนแล้วต่อมาก็คือไพ่ห้าดาบ สำหรับไพ่ห้าดาบเองนั้นอาจารย์รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นค่อนข้างที่จะมีอีโก้สูงแล้วก็เป็นคนที่ขี้ประชดประชัน เป็นคนที่ชอบเอาชนะ นะคะทั้งๆที่รักกันทำไมคนรักกันจะต้องเอาชนะใจหรือว่าเอาชนะกันด้วยหรือว่า เอ่อเธอจะต้องมาขอโทษฉันสิทั้งๆที่ตัวเองก็ผิดอะไรประมาณนี้เราขอโทษเขาก่อนไม่ได้เหรออะไรประมาณนี้นะคะความรักไม่ใช่การเอาชนะนะคะแต่อันนี้ อ๋อเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับแบบว่าเป็นคนชอบประชดประชันเป็นคนอยากเอาชนะนะคะแล้วก็เป็นคนที่อีโก้สูงนะคะมันเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองเลยแหละ นะคะอืม โอเค ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนไม่ต้องเก็บไปใส่ใจก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ